One two three สวัสดีค่ะ อัปเดตอาหารเย็น Popklin นะคะโอ้โห อันนี้คือผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหอยเสียบนะคะ เป็นอาหารที่หากินยากนะคะ มีเฉพาะ ชลบุรีนะคะ มีเฉพาะที่ที่มีทะเลนะคะ นี่หอยเสียบเห็นไหม นี่เป็นแบบเนี้ย แล้วเราผัดกะเพราอ่ะ ก็ ดูดกันมันเลยนะคะ ทั้งดูดทั้งเลียนะคะ ดูดดังจ๊วบๆเลยนะคะ เนี่ยแล้วน้ำแกงเนี่ย แล้วเราแบบน้ำแกงนิดๆนะคะแล้วแบบดูดเนี้ย สุดยอด เนี่ย อร่อยมากเลยนะคะ หาทำกันได้นะคะ คืนนี้คงนั่งดูดทั้งคืนนะคะ เนี่ยอากาศมาดูดโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อคืน
สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยม
ดูมันก็
สวัสดีค่ะ ขอเสริมอีกนิดนะคะ เนี่ย เรากินเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเก็บเปลือกหอยนะคะ มาทำแบบเนี้ยตกแต่งกรอบรูปนะคะ เนี่ย ตกแต่งกรอบรูปนะคะ เนี่ยให้กินไปมีศิลปะไป เป็นคนติสต์นะคะ เป็นคนมีศิลป์นะคะ เห็นไหม เนี่ย เก็บเอาไปแบบ ทำตกแต่งกรอบรูปนะคะ โอ้ สวยงามมากเลยอะ เอากาวทาแล้วก็ติดกรอบรูปนะคะ แบบ สุดยอด คิดได้ไงไม่รู้ว่า